สวัสดีที่เป็นชาวโรสสวัสดีทุกคนที่เป็นชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก ไอ ดี โค้ดนะครับ ให้มา map ชื่อ map อะไรเดี๋ยวผมเขียนไว้นะนะครับนี่ครับ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ เขียนโค้ดเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เขียนโค้ดว่า D นะครับ ตัว D I Y นะครับ เขียนเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มันจะได้ไม้คทากันนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ออกจาก map เลยนะครับ แล้วมันก็จะได้ไม้คทานะครับ ไปดูได้นะครับ ไม้คทานะครับ เนี่ยครับ มันจะได้ไม้คทาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต้องไปที่ connection นะครับ นี่ครับ ยังไม่มีนะครับ อันนี้ไอ้พวกหมวกผมได้มาจากอีเวนต์ต่างๆเลยนะครับ ของฟรีก็ซื้อไปนะครับไม้คทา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  ต้องหาไปตรงแถวๆปีกเนี่ยครับ นี่ครับ ไม้กระทาเนี่ยครับ ไม้กระทานั่นแหละครับไอ้ที่สีฟ้าๆนั่นแหละครับเดี๋ยวผมชี้ดูนะครับ บ๊ายบาย